ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเนี่ย ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กันหน่อยนะ ช่วงนี้ยอดวิวตกอ่ะ คนดูก็น้อยยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กันหน่อยนะ ทุกคนสวัสดีครับทุกคนในวันนี้นะ เราจะมาทำการลงเป็นทางด้านของโหมดทัวร์นาเมนต์นะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดใหม่เลยนะที่ออสตาเนี่ยได้ทำการอัปเดตมานะครับ มันก็คุ้นๆอยู่เนาะเหมือนแบบเกมบางเกมเลยอะไอโหมดเนี้ยเกมชื่ออะไรนะ อะไรอนิเมะอะไรสักอย่างอะและเซตที่ผมเอาไปในวันนี้นะ คุณผู้ชมก็ตามด้านล่างนี้เลย อย่างแรกเลยคือให้ใช้โกโจนะครับร่าง 7 ดาวเนี่ยเอาไว้เป็น leader นะ ถ้าคุณผู้ชมไม่เอาเป็น leader เนี่ยแน่นอนว่าโบลี่อัพไม่ทันแน่นอนครับ ต่อไปเราก็จะใช้เป็นทางด้านของโบลี่นะครับในการทำ damage ในรอบนี้ และตัวละครตัวต่อไปก็จะเป็นกีฟิตนะครับ ตัวนี้เอาไว้ slow เลยคุณผู้ชม สามารถ slow air ได้ด้วย แล้วก็ slow พื้นนะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นอีจิโกะก็ได้นะ slow air ได้เหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นเดียโบโลนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้ไม่โดนแบน skill นะ หลาย ๆ ตัวเนี่ยโดนแบน skill ไปเยอะเลย แต่เดียโบโลของเราคือไม่โดนแบน skill นะครับ สามารถกด skill ได้ แล้วก็อีก 2 ตัวก็จะเป็นตัวฟาร์มตังนะครับ เป็นทางด้านของสปีดวากอนกับไอจังนะครับ ไอจังเนี่ยเอาไว้ buff ด้วย โอเคสำหรับเซตที่ผมจะเอาไปในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสำหรับเซตที่ผมเอาไปในวันนี้เนี่ยจะเก็บ damage ได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ งบ 5 บาทมีโอกาสสุ่มรหัสได้ตัวละคร 7 ดาว เดี๋ยวลองมาสุ่มดูกันเลย รอบแรกได้เกลือ เดี๋ยวลองสุ่มดูอีกครั้ง โอเค รอบนี้สุ่มแล้วได้รหัส เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมกัน รหัสได้ตัวละคร 7 ดาวจริงๆทุกคน แล้วก็มีตัวละครอื่นๆ อีกเพียบพร้อมเล่น ร้าน DC Shop จดทะเบียนการค้าแล้ว มีรหัสตัว 7 ดาวขายในราคาถูก และมีกล่องสุ่มในงบ 49 บาทด้วย มีบริการฟาร์มเวล รับแบกลง raid และบริการอื่นๆ อีกเพียบ แถมรับกด game pass เติม Robux ในราคาสุดคุ้ม หากใครมองหาร้านดีๆที่ไว้ใจได้ ลิงก์ใต้ล่างคลิป อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกเลย พอเข้าเกมมาเนี่ยก็เลือกเป็นระดับ normal ไปนะครับ แล้วก็มาทำการวางไอจังไว้ 1 ตัวตรงนี้ กันบ้าน 1 ตัว แล้วก็ตามด้วยสปีดวากอนอีก 1 ตัวตรงนี้นะครับ ในช่วง wave เริ่มต้นเนี่ยเราจะเน้นไปที่การอัพเงินก่อนเลยนะครับ เราจะทำการฟาร์มเงินไปอย่างเดียวเลยนะครับ จนถึงใน wave ที่ 6 พอถึงใน wave ที่ 6 เนี่ยมันเริ่มจะมีตัว powerful ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัว air ด้วย ต่อจากนั้นก็มาวางเป็นทางด้านของกีฟิตตรงนี้นะครับ แล้วก็อัพมันไป 2 ขั้น เอาแค่ให้มันตี powerful ได้ก่อนก็พอนะครับ และเราก็กลับมาฟาร์มเงินต่อ แล้วก็อัพเงินมาเรื่อยๆจนถึงใน wave ที่ 9 เลยนะครับ พอถึง wave ที่ 9 แล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มอัพกีฟิตให้มันตีแอร์ได้นะครับ พอกีฟิตของเราตีแอร์ได้แล้วเนี่ย ต่อจากนี้ก็จะสบายแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว มาอัพแค่ตัวเงินอย่างเดียวเลย อัพตัวเงินทั้งคู่เนี่ยให้เลเวลตันไปเลยนะครับ ทั้งสปีดวากอนแล้วก็ไอจังเนี่ยอัพให้ตันไปเลย ไม่ ไอจังเอาแค่เกือบตันก็พอ ต่อจากนั้นผมก็จะมาวางโกโจเอาไว้ตรงนี้ 4 ตัวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้หรอก แต่ว่าวางทิ้งเอาไว้ก่อนเฉยๆอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาอัพทีหลัง จากนั้นก็มาสแปมเป็นทางด้านของกีฟิตนะครับ สแปมเอาไว้รอบ map เลย คุณผู้ชมคิดว่าตรงไหนที่มันจะโดน slow ได้ก็วางไว้ตรงนั้นเลยครับ ต้องวางเผื่อตัวคนที่มันจะแตกออกมาด้วยนะครับ คนดูคิดว่าตัวคนมันจะแตกตรงไหนบ้างก็วางไว้แถวๆตรงนั้นแหละ วางไปเถอะคนดูผมก็วางมั่ว และเราก็มาวางโบลี่กับเดียโบโลเนี่ยเอาไว้ข้างๆโกโจเลย และต่อจากนั้นก็ ทำอะไรต่อดีอะมาอัพกีฟิตทุกตัวให้ slow ได้ พออัพหมดครบทุกตัวแล้วเนี่ย และเราก็มาอัพเป็นฐานะของโกโจกันต่อ อันนี้เราอัพเป็นขั้น 16,000 ก็พอนะ เหงาเลยทีนี้ทำอะไรต่อดีอ่ะก็หลังจากที่เราอัพไปหมดทุกตัวแล้วเนี่ย หลังจากนี้ก็จะไม่มีอะไรให้ทำละ เพราะว่าเราอัพไปหมดแล้วอ่ะ ที่เหลือก็แค่รอเงิน รอให้มัน skip wave ได้เงินมา และเราก็จะเอาไปอัพโบลี่นะครับ ต่อจากนี้ ในช่วงนี้เนี่ยก็จะ น่าเบื่อสุดๆ ตัดข้ามเลยดีกว่า ตัดข้ามมาใน wave ที่ 44 เลยละกัน ใน wave นี้เนี่ยมอนก็จะเริ่มเดินหลุดมาแล้วนะครับ เอาจริงๆคือผมลืมกด buff ไอจังแหละ จริงๆควรกดนะทุกคน กดตั้งแต่ตอนวางเลยอ่ะ จะดีมากเลย แล้วก็เปิด auto เอาไว้นะ แต่ว่าผมลืมไง อัลไซเมอร์แดกไปแล้วตอนนั้นน่ะ ตรงนี้เราก็จะมาทำการหยุดเวลาวนของโกโจนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะหยุดเวลาวนเป็นอยู่แล้วมั้ง ไม่น่าจะต้องสอนอะไรหรอก พอหยุดเวลาวนเสร็จเนี่ยก็ มายืนรอ skip wave เหมือนเดิม คือตรงนี้เนี่ยเรารอแค่ตังอย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อที่จะอัพโบลี่ เอาเป็นว่าตัดข้ามมาใน wave ที่ 60 เลยก็แล้วกัน และตอนนี้เราขาดตังอยู่อีกแค่แสนเดียวเท่านั้น พอ wave skip ผมก็ทำการอัพโบลี่จนตัน ก็หลังจากที่เราอัพโบลี่จนตันแล้ว ที่เหลือเนี่ยเราจะต้องเก็บเงินเพื่อมาอัพเดโบโลต่อนะครับ ในตรงนี้เนี่ยเราก็ยังคงเล่นแบบเปิด auto skip ไปได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการปิด auto skip ตอนไหน เดี๋ยวผมไม่ตัดข้ามแล้ว แต่ขอเร่ง speed แทนละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะคนดู ตัดข้ามมาให้เลยดีกว่า เดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะครับ ก็พอเราถึง wave ที่ 70 เนี่ย ตังเราก็จะพออัพเดโบโลพอดีนะครับ จากนั้นก็ทำการอัพเดโบโลไปได้เลย ตรงนี้เนี่ยแล้วแต่คนดูเลยนะครับ ว่าอยากจะกดเดโบโลตอนไหน ดูสถานการณ์เอาละกันนะครับคุณผู้ชม ว่าแบบมอนใกล้ชนบ้านหรือว่าอะไรเงี้ย ก็สามารถกด skill ของเดโบโลไปได้เลย ก็ของผมเนี่ยหลังจากที่อัพมันเสร็จแล้วก็กดไปเลย พวกมอนเนี่ยมันก็จะย้ายมาอยู่รวมกันอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นี่แหละก็คือการเก็บ damage ของเรานะครับ ยิ่งมอนอยู่ในวงเยอะก็จะยิ่งได้ damage เยอะด้วย และตรงนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังนิดนึงนะสำหรับบางคนนะครับที่มาลงโหมดนี้แล้วหมดเวลาก่อนที่จะเก็บ damage ได้เยอะๆใช่ไหมผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นอยู่นะ ที่แบบมาลงโหมดนี้เนี่ยหมดเวลาก่อนยังไม่ทันได้เก็บ damage เลย วิธีการที่เราจะเก็บ damage ให้ได้เยอะๆเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยทำการปิด auto skip ใน wave ที่ 73ครับแค่นี้แหละคุณผู้ชม เวลาด้านหลังเนี่ยมันก็จะไม่เดินแล้วนะ ถึงเราจะปิด auto skip ไปใน wave ที่ 73 นะครับ แต่ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการกด skip มาอีก1 wave นะ เป็น wave ที่ 74 แต่หลังจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องกด skip แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเผลอกด skip ไปทีนึงเนี่ยเวลามันก็จะหมดเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเวลาเก็บ damage ของเราแล้วนะครับ ก็อยู่ที่คุณผู้ชมจะยื้อไปได้ไกลอีกแค่ไหน เอาเป็นว่าที่เหลือเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พากอะไรแล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะเก็บ damage ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ และนี่ก็คือ damage ที่ผมทำไปได้ทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณ 2,850 billion นะ อันนี้ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับคนอื่นเนี่ย เฮ้ย แต่ว่าผมติดอันดับในอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมคิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะโดนแซงแล้วแหละ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันนะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะทุกคน